นี่ค่ะคำแรก อ้าว น้องๆกินว่า สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้เราจะมาทดลองค่ะหลังจากที่แชร์สูตรสลามไปหลายสูตรมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองทำสลามน้ำแข็งใสกันค่ะ จะออกมาเป็นยังไงนะน้ำแข็งใสน้องๆเห็นปกแล้วแบบน่ากินไหมคะร้อนๆอย่างนี้นะคะ ดับร้อนด้วยการทำสลามน้ำแข็งใสกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้แล้ววันนี้จะน้ำแข็งใสสดชื่นเย็นฉ่ำขนาดไหนกดไลค์ให้ Papapha หนึ่งครั้งนะคะ แล้วตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ผงหิมะไปก่อนนะคะ อันนี้พี่พาซื้อมาจากร้าน เซย่าช็อป ดอท คอม นะคะ เราใส่ไปแค่ช้อนเดียวก็จะแบบเยอะมากค่ะ นี่หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะน้องๆกระจายกระจายกระจาย จากนั้นเราจะทำการเทน้ำลงไปค่ะน้องๆ โอ้โห เทเท่าไหร่ก็บวมค่ะ นี่บวมอืดขึ้นมาแล้ว เทเข้าไปอีกค่ะ หมดเหยือกเลย หมดเลย ไหนขอดูหน่อย นี่ค่ะทุกคน ดู แป๊บเดียวค่ะ ฟูขึ้นมาเยอะมากอ่ะ โอ้ไม่พอนะ แค่ตรงที่ยังเป็นขาวๆอยู่แสดงว่าเรายังใส่น้ำลงไปได้อีกค่ะ โอ้โห เยอะมากอ่ะ คือนิดเดียวอ่ะ บวมเยอะมาก โห น้ำหมดเป็นถ้วยๆเลยค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะดู โอ้โอ เห็นไหมคะทุกคน เป็นแบบนี้แล้วค่ะ พร้อมรับประทานหรือยังคะ สลามของเราวันนี้ <laughs> พร้อมรับประทานหรือยัง มากอ่ะ มันเหมือนน้ำแข็งใสจริงๆนะเนี่ย ใส่สีซะหน่อยนึงนะ ใช่เลย โอเค เราจะเอาผงหิมะนะคะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสลามกันค่ะ ตอนเราผสมสลามเราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไปของแอลเมอร์นะคะ หนึ่งขวดค่ะ ใส่เข้าไปเลย บุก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  หมดขวดเลย นี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็คนกาวกับน้ำให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้กาวเขาอะเหลวลงไปกว่าเดิมค่ะ ไม่ให้แบบว่าแข็งมากนะ แค่นี้เองค่ะ เท่ากับเราจะมาทำสลามใสเนาะ เราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะ กลีเซอรีนบอแรก หรือว่าเป็นบอแรกเลย น้ำยา Papapha อะไรได้หมดเลยนะคะ คนด้วยค่ะตอนใส่ คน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 เห็นไหม ให้เขาจับตัวเป็นก้อนค่ะ เห็นไหม เป็นก้อนๆแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย ยืด ต้องให้เขาค่อนข้างที่จะเหลวหน่อยนะ ไม่ให้แข็งมากค่ะถ้าแข็งมากมันจะแบบ ยังไงบอกไม่ถูก นี่ นี่ค่ะ ให้สลามจับตัวเป็นก้อนเหมือนน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะน้องๆ ชอบไหม เห็นไหม จริงๆแล้วกลีเซอรีนบอแรกกับน้ำแล้วก็กาวเนี่ย ก็สามารถทำให้เป็นสลามได้เลยค่ะ เห็นไหม ไม่ยุ่งยากนะ สามารถเล่นได้ แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มันจะค่อนข้างแบบกระด้างกระด้างนิดนึง แต่ว่าจิ้มฟินนะ นี่ค่ะ นวดจนถ้วยสะอาดแล้วนะคะ จะได้อย่างนี้เลย เห็นปะ มันก็ค่อนข้างที่จะใส ใสนิ่งๆเลย โอ้ ถ้าเราเอาทิ้งไว้นะ เขาจะยิ่งใสเลย ทิ้งประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะใสสวยกว่านี้อีกค่ะ ทุกคนดู จิ้มฟินไหม จะเป็นคนละเนื้อนะ ถ้าสมมุติเราใส่ผงหิมะลงไปเพื่อจะทำน้ำแข็งใส เนื้อมันก็จะเปลี่ยนนะคะ มา เรามาขยำผงหิมะกันเลย ใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไปค่ะ โอ้โห พอเรานวดกับผงหิมะแล้วหายไปเลยเห็นปะ ความใสกับความที่แบบเป็นหิมะ ดู ดูกล้องแบบสว่างไปเลยค่ะ เพราะทุกอย่างขาวไปหมด <laughs> ขาวไปหมดเจ๊พา โอ้โห มันเยอะมากอะทุกคน เดี๋ยว แยกส่วนออกมาก่อน ไม่รู้เลยตัวไหนเป็นสลามแล้วค่ะ ตัวไหนเป็นผงหิมะ ตัวไหนเป็นสลาม โอ้โห ได้อีกนะ ยังชุบผงหิมะได้อีกค่ะ ดีอะ คลุกให้หมดเลยดีไหม ทุกคน ไม่น่าเชื่อค่ะทุกคน ดูสิ ได้ก้อนใหญ่มากๆเลยค่ะ เทออกมา โอ้โห ดู เราได้เป็นแบบ โอ้โห น้ำแข็งใสก้อนใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นสามถ้วยนะคะ เพื่อที่จะผสมสีค่ะ สีแรกที่เราจะผสมนะคะ คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ ใส่ไป สี่หยด เอาให้เหลืองๆเลยค่ะทุกคน โห สีเหลืองสวยมากค่ะทุกคน พอเราใส่สีแบบเยอะๆอ่ะ แบบชัดๆอ่ะ มันสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพักสีเหลืองนะคะ ทำสีต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวแล้วกันค่ะ เอาเขียวก่อน เอาสักสองสามหยดเหมือนกัน วังค่ะ เป็นเนื้อหิมะ อย่าลืมนะคะ ใครไม่มีผงหิมะสามารถใช้แพมเพิร์สหรือว่าผ้าอนามัยได้นะ <laughs> แต่มันจะได้ปริมาณที่น้อยแล้วมันก็จะไม่ใช่เนื้ออย่างนี้แค่คล้ายๆเฉยๆนะคะ สีเขียวได้แล้ว ต่อไปเราจะทำสีแดงกันค่ะ พักสีเขียวไว้ก่อน แปลกมากเลยค่ะน้องๆมันติดมืออ่ะมันหนึบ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 นะอาจจะเป็นเพราะน้ำยาทำสลามเรา น้อยเกินไปก็เป็นได้ ลองใส่เข้าไปอีกสิมันจะแบบติดไหมก็ยังติดนะนะ โอ้โอ แต่ว่าพอมันยิ่งติดนะแล้วมันยิ่งเละนะเล่นมันกว่าอีกอะ <laughs> เล่นมันกว่าที่มันไม่ติดอีกอะแปลกมากๆค่ะทุกคนความเลอะเทอะนี่มันเป็นจุดเด่นของสลามจริงๆเนาะเพราะเวลาป้าพาไปเจอพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนนะจะบอกว่าลูกเล่นสลามเลอะไปหมดเลยเนี่ยเข้าใจแล้วความรู้สึกบางทีมันแบบ มันเลอะแล้วเราก็ยิ่งเล่นเนอะปะมันก็ยิ่งเหมือนแบบว่าเลอะบ้านไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย <laughs> มาเดี๋ยวเราจะใช้มือที่สะอาดเนี่ยมาจัดใส่ถ้วยกันก่อนโหถ้วยเราก็ยังสวยเลยนะเดี๋ยวเอาถ้วยให้ดูเจ๊ก็ไม่อยากจะไปจับตรงอื่นเห็นไหม นี่ถ้วยเราเราจะมาจัดทุกอย่างนะคะน้ำแข็งใสใส่ถ้วย น้ำแข็งใสของเราวันนี้ค่ะดูน่ารับประทานสุดๆเลยบ้างไหมคะน้องๆดูเดี๋ยวเราจะมาขยำเล่นกันเลยนะคะนี่นี่ค่ะคำแรกอ้าวน้องๆกินว่า <laughs> นี่ดูมีความหนึบค่ะ นี่ใครชอบสีแดงใครชอบสีเหลืองคอมเมนต์เลยนะชอบสีไหนมากที่สุดดู น่าเล่นมากค่ะน่าอร่อยด้วยเนาะ น่าอร่อยสุดๆเลยอ้าวป้อนเลยนะคะ อ้าวเละค่ะพี่พาเละค่ะพี่พา โอ้โอ งามพระรามสิบแปดมากๆค่ะเทลงไปเลยแล้วก็เอามารวมกันนี่ทำเป็นอย่างนี้ <laughs> ไปไอติมคว่ำนะคะคว่ำใส่ของจิ๋วด้วยดึงยืดโอ้ยืดมากค่ะนี่มันสวยตรงที่มันเป็นแบบว่านิ่มๆนะคะยืดยืดนิ่มๆค่ะดู นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการทดลองทำสลามแข็งใสของเราวันนี้ค่ะน้องๆชอบกันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเละมากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ